สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญา สัตว์ผู้มีหิริความละอาย มีโอตตัปปะความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้ พระเจ้าบอกว่าภิกขุเธอเห็นไหม ภิกขุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์พวกนั้นเป็นพวกพหูสูต เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญา เห็นพวกที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุรุทธะไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุ แล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ แม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุ นั้นใครที่กำลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่ากำลังเข้ากันได้โดยธาตุคุยถูกคอกันภาษาเดียวกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกันโยมลองศรัทธาคนละแบบสิโยมก็จะไม่คบกัน นะ ศีลคนละแบบก็จะไม่คบกันเสาร์อาทิตย์ฉันจะไปวัดคนนี้จะไปตกปลา ไอ้คนนี้จะไปดูหนัง เราคุยเรื่อง ความสงบสงัดมักน้อยสันโดษไอ้นี่คุยเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องดื่มนะ พุทธเจ้าบอกการคุยของเราจะเป็นไปกันไม่ได้เนี่ยเพราะความมีศีลไม่เสมอกัน